สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะผมลืมเทคนิคนี้ไปเลยนะครับ เทคนิคหาสินค้าขายดีแบบลับๆก็คือคนนี้คุณไม่มีทาง search เจอได้ตามปกติเลยครับ ผมบอกเลย แต่ผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไรนะเพราะมันเป็นภาษายูโรนะฮะภาษาเข้าขายใน ebay ยูโรนะครับ แต่เป็นว่าเฮ้ยราคาก็ดีถ้าเกิดเพื่อนๆใครรู้นะว่ามันคืออะไรนะครับนิ้วขายได้500ขายไปแล้ว2โซนะครับลงไป4ขายไป2นะครับราคาก็อยู่ที่500เลยนะครับ มีค่าส่งนิดหน่อยนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่จะบอกว่าถ้าเกิดคุณ search ตามปกติคุณไม่มีทางเจอคนนี้เลยเดี๋ยว คลิปนี้ผมทำคลิปแล้วก็แจกให้กับเพื่อนๆสมาชิก ebay ดีกว่า จะได้เจออะไรลับๆผมบอกเลยเจาะร้านไปคุณก็ไม่เจอ search ปกติก็ไม่มีทางเจอ แต่ผมเจอได้อย่างไรเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะครับ เดี๋ยวนะแล้วเราเจอชิ้นแรกได้ยังไงวะ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปนะครับ คนหายคนนี้อยู่เมืองไทยนี่แหละนะครับ เมืองไทย แล้วเราเจอได้ยังไง แต่ว่าเอาขอเฉลยชิ้นนี้มาก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะโค้ด U นะฮะ280320203333จัดมาเดี๋ยวโอ๊ตจัดไปนะครับคลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของผ่าน ebay Amazon มีเทคนิคหาสินค้าขายดีเรื่อยๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรวยบน ebay อย่าลืมนะครับลงทุกวันวันละชิ้น ลงทุกวัน นะครับจำไว้แล้วก็วิเคราะห์สินค้าด้วยว่าสินค้าชิ้นนี้เคยขายได้คุณรู้ว่าขายด้วย keyword อะไรและรับรองครับรายได้ยอดขาย eBay เรือนแสนต่อเดือนไม่ใช่เรื่องยากคุณทำได้ และถ้าเกิดคุณสนใจเรียนกับเรานะครับ oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับมีทั้งสอนแบบจับมือทำมานั่งเรียนผ่าน Skype หรือเรียนคลิปผ่าน YouTube ได้หมดเลยโปรโมชั่นต่างๆเพียบที่หน้าเว็บไปดูได้เลยนะครับ อ่ะ ยังไงก็สนใจติดต่อเรานะฮะไปที่เว็บไซต์ oatonline.com นะครับคลิกเพิ่มเพื่อนตรงนี้หรือจะแอดเองก็ได้ที่ @oatonline นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ โทรมาคุยก่อนก็ได้ 0888611616 ครับ แล้วก็ YouTube นะฮะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเรามีคลิปออกทุกวันจริงๆครับ นะ ฝากติดตามด้วยแล้วก็ Facebook Fanpage Twitter แล้วก็ IG ฝากด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ